สุขสบายดีพี่น้อง มันเด็กเป็นมือนัดร่วมนะเนาะร่วมกันก็เพื่อเตรียมซ้อมเตรียมออกงานเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมงานเครื่องกำลังเก็บพี่น้อง ตอนนี้เก็บพอดำหน้าแล้วสู้ทุกคนแหละก็ว่าสิ ออกงานเตรียมออกงานแล้วพี่น้องเนาะ ครับบรรยากาศแบบนี่แหละกำลังเตรียมก่อนซ้อมพี่น้องกำลังสิซ้อมเตรียมกัน ออกก็มีช่างมาเฮ็ดหยังเลยทั้งหมดเลยโป่งอยู่พี่น้องเนาะไปเบิ่งช่างเฮ็ดหยังกันเขาเตรียมกันหยังกันพร้อมร้อยปะพี่น้อง เตรียมกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะพร้อมร้อยก็เตรียมกันเรียบร้อยเลยล่ะ เฮ็ดโอ้เฮ็ดหัวตัวนี้นะพี่น้องจอดหัวเลย หัวสังกะสีแล้วพี่น้องปีนี้เฮ็ดเนียนหนาขึ้นกว่าเก่าเด้อหัวหัวสังกะสี เฮ็ดใหม่บ่นี่นะ เฮ็ดใหม่บ่ โอ้จอดเฮ็ดใหม่หมดเลยเนาะ จอดเฮ็ดใหม่หมดเลยแม่นบ่ เฮ้ย สิใส่ตารางบ่ เอ้าบ่ได้ใส่สังกะสีบ่ ฮะ อ๋อเป็นตารางสิบอัน แม่นอ๋อ
หน้าข้างหน้า
ใส่ทางหน้าเนาะ แต่คนจะแนมเห็นเนาะแม่นแม่นแม่น ใส่ตารางสิบอัน สังกะสีก็เซ็ตข่อยติ สิมุงคอกแบ่ <laughs> โอ้เอาเสมอ บ่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้ก็มีตัวนี้นะโอ้ พี่น้อง ได้บ้างออก สิบอันนะพี่น้องเนาะใส่ทางหน้ามันจังสิเป็นตาราง เฮ็ดสูงๆเฮ็ดสูงๆไว้ก็ดีกันเลยเนาะ พี่น้องที่ทางบน เอาพี่น้องรอเบิ่งก่อนโอ้ยพี่ เฮ็ดกำแพงตัวนี้นะ ฉาบกำแพง โอ้ฉาบกำแพง นี่เนาะ อ้าโถ่พี่น้องพี่น้องพี่ มันจะบ่รู้ออกบ่เว้ย จะบ่รู้ออกบ่ โอ้ยต่อคอมันจะบ่รู้ออกบ่ซั่นดอก จังนั้นก็เช็ดหม้องพักได้นี่นี่นี่ จังน้อยจังน้อยก็สิเฮ็ดหม้องพักพี่น้องอยู่ว่านี่ พักคน มีคอนวอยมีแผนกแผนกนี่พักอยู่หม้องนี้หมดพี่น้องเนาะเป็นบ้านพักอยู่นี่ โอ้พี่น้องมาทางเบิ่งนี่กันพี่ อ้าจะซ่อมตู้ลำโพงซ่อมแปลงมันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ไอ้อาร์เมเจอร์นะพี่น้อง สิซ่อมแปลงไปเอาของอาร์เมเจอร์เอามาซ่อมนี่แหละพี่น้องโครงห้างของอาร์เมเจอร์ เนี่ย โอ้มีซูเปอร์ไฮผมตัวนี้ อาร์เมเจอร์ของแท้นะพี่น้องเนาะ นี่แหละ กำลังซ่อมแปลงเตรียมแล้วพี่น้องเนาะ ออกงานแล้วปีนี้นี่รถจาก็ได้ อ่า ใดเตรียมแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องคืออยู่บนตื่นอยู่ว่ามีหยังเนาะกินเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งก่อน ป้าทำเป็นแต่แซ่บๆ เตรียม โอ้จะมันใส่เพิ่นเปลี่ยนเปลี่ยนปากให้ใส่เปลี่ยนปากให้ใหม่พี่น้องเอ้ยนี่ เอาไม่เจอแต่เรื่องของเพิ่นตื่นมาเพิ่นยังไปเวียกอยู่ เพิ่นบ่ทันมานะพี่น้องเนาะ เขาก็เตรียมที่พุ่นละที่เขาซ้อมอยู่พุ่นละ อยู่ในเฮือนหลังนี้นะพี่น้องเนาะจะเป็นห้องซ้อม ปีนี้ติดแอร์เด้อพี่น้องนี่ปีนี้ซ้อมห้องแอร์ <laughs> พี่น้องเนาะ พาเดี๋ยวเลาะพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อน ในการเปลี่ยนแปลงของสำนักงานมื้อนี้ นี่พี่น้องโอ้มีหยังนี่ มีถั่วงอกมีหยังนี่พี่น้องนี่เพิ่นโอ้เพิ่นปลูก ผักบัวผักบัวเลย พี่น้อง พอได้เก็บกินนี่ล่ะยามไปงาน <laughs> บ่ต้องซื้อเขาเด้อพี่น้องเนาะ นี่ก็ว่ามาตุ้มโฮมกัน นักร้องสาวคนใหม่ก็มาน้องหยังก็แนะนำตัวกันนะ
สิบประเสริฐ
สีประเสริฐหรือน้องร้อยหน่อยแล้วน้องร้อยหน่อยเนาะ
นักร้องใหม่ ร้อยหน่อย
อ่าเต้า ก็มานี่นี่ก็หางเครื่องคือกัน <laughs>
ค่ะ
หางเครื่องกันวะนี่ เออหลังจากว่านี่ตุ้มโฮมพี่โฮมน้องก็รอถ่าเออมือกีตาร์บอจันเล็กบอ จันโตยจันตุ้ยจันเบี้ยวนะพี่น้องเนาะก็สิมา ร่วมกันก็เลยว่า มานั่งนั่งรอถ่านะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็รอพอดีกินข้าวเที่ยง
คนละยำ
นี่แหละกับพ่อแสงพี่แหละเบิ่งนี่ พ่อแสงเพิ่นก็มาเรียบร้อยเนาะพ่อแสงเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าสิตำบักหุ่งซูนกินนี่แหละมันจังแซ่บโดนมาพอกันพอตำซะก่อน ก็เลยนักร้องมีนักร้องใหม่มาก็คือน้องศรีประเสริฐนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมาสังกัดอยู่นำปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่นำ ออดิชั่นว่าซั่นเถาะ ก็เลยว่า ได้หางเครื่องมานำหางเครื่องน้อยมานำ นี่เลย
ปิดแล้วนะ อย่าบอกเรื่องตีเจ้าก็ดี
เออหยอกหยอกซื่อๆนี่ละอืม
ว่าน่ะตีว่ะ
เครื่องซื่อๆบ่มีหาง เลยเลยพี่น้องก็รอท่าแต่มาตุ่มมาโฮมกันพี่น้องก็สิกินข้าว ตำบักหุ่งหมกไก่บ่มื้อเดหมกไก่ทั้งแม่ครัวพุ่น มาริวันแก้วดวงศรีวันนี้ก็ เฮาปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจพี่นี่มีที่ใหม่เด้อพี่น้องก็สิมีนักร้องใหม่มานำก็คือนี่แหละไอ้ศรีประเสริฐหยังก็ศรีประเสริฐหยังก็
สิประเสริฐ เวิ้นดารา
เวิ้นดาราเฮ้ยคุ้นๆเวิ้นเวิ้นดารานี่วะ
เอ้า
นามสกุลคุ้นๆเนาะนามสกุลตัวเองตัว
แม่
อ๋อนี่แหละพี่น้องเคยเคยเคยได้ยิน เคยได้ยินเคยได้ยินนะพี่น้อง
โอ้ยพ่อครัวกำลังบุกปลา
พอขั้วบ่ นี่นะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีผู้มาใหม่นี่แหละพี่น้องก็สิมียังถ่าแต่จันเล็ก เนาะ พี่น้องเนาะก็สิเตรียมออกงานเลยพี่น้องเตรียมงานเตรียมซ้อมพุ่นทั้งห้องซ้อมปีนี้ได้ซ้อมของแอร์พี่น้องแอร์สองโตพุ่นพี่น้องปีนี้ป๊าดโอ้พุ่น สองโตเลยพี่น้องแอร์สองโตปีนี้ได้ซ้อมของแอร์เพิ่นเปิดถ่าอยู่ นี่ล่ะ พี่น้องเนาะก็สิได้ น้องๆมาซอยนำปีนี้ ก็หลายคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
สนิทกันงามแล้ว
ผู้ซอยบักฮุง
มาแนวซะ
เดี๋ยวก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิมีเขามาเสริมอีกหลายๆ ก็สิมีนักห้องยิ่งนักห้องไส้ที่ว่าเขามาเสริมทับปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็แต่ว่าก็สีประเสริฐเวิ้นดาราเพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่นะ
เจ้าแล้วมาก่อนเฮา
เออบ่เพิ่นเขามาเสริมอีกนะยังก็ยังเหลืออีกนักห้องไส้อีกผู้หนึงเนาะ สิขึ้นมาเสริมอีก เนาะ
มามาฮอด
ไผไผแหละ
นี่เซอร์ไพรส์
นักห้องไส้ผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะกอบทองกอบทองบ่ทันมา
ยังเซอร์ลงกับยัง
เสินหลงนั่นว่าไปท่าแขกว่าซั่น เดี๋ยวลงมาบ่ทันมื้อนี้ว่าซั่นเป็นมื้อหน้า
โอ้เอาเป็นมือเป็นมือหนา
มื้อหน้า นะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจนะพี่น้องเนาะได้น้องๆนุ่งๆมาอยู่นำปีนี้ก็โอ้ยหลายอย่าง ก็สิพาพี่พาน้องทั่วคือเก่าค่ะ ปีนี้ก็ทั่วเอาอย่างบ่หวั่นบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ
กินหก
คือปีกายนี่เนาะ
กินหกวะ
นี่แหละ
กินไม่ได้มันแข็ง
พ่อครัวไผล่ะอยู่พ่อครัวนั่น มาแล้วบ่ โอ้โอเคไปพี่น้องพุ่นละเราไปทางครัวพุ่น อ่ะพี่น้องบัดนี้ อยู่ทางนี้เออนี่พี่น้องได้ ได้ปลาลงลงเอาบ่อันนั้นบ่ทำนี่โอ้ก้อยเป็นตาเสียบได้ปลานวลจันทร์เมื่อคืนนี่ มาทางเมืองครัวนี่พี่น้องเนาะเฮ็ดครัวสู่กันกินทางอเล็กเป็นคน เป็นพ่อครัววันนี้อเล็กอเล็กอเล็กเขาอเล็กเป็นหยังคืออันโกนผม โอ้ไม่ใช่เสีย โอ้ไม่ใช่เสียพี่น้องอเล็กเลยได้โกนผมเลยครับไปโกนผมเนาะพี่น้องเนาะ แต่อาโบเนี่ยบ่ทันได้มา โอ้พี่น้อง อ่ะเฮ็ดเฮ็ดได้กินนี่ สิปิ้งกินกับตำหุ่ง เนาะ อ่ะโอเคเนาะพี่น้อง อยู่ทางมือนี่ พุ่นละปีนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ยปีนี้ ก็อาศัยพี่อาศัยน้องเสียเป็นแห่งใจหั่นล่ะ พี่น้องเนาะถามหมู่มาซะก่อนแต่ว่านักน้องนี้ยิ่งห้องสาวนั่นมาก่อนแล้ว อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ มาตุ่มโฮมพี่น้องกันก็รอท่า เอ่ออาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักห้องก็ คอยทยอยมาแต่ว่าตอนนี้ น้องหลามาก่อนนะพี่น้องเนาะ น้องหลาสีประเสริฐเวิ้นดาราก็มาก่อนมื้อนี้นี่พี่น้อง คลิปนี้สรุปไปส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุข สบายดี